เอาละทุกคนวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้ครูขอนำเสนอแร่ธาตุที่ชื่อว่าทอง รู้จักไหมไม่รู้จักก็ดูที่ชุดครูนี่ เอาละจ้ะนักเรียนวันนี้ครูจะมาสาธิตน้ำยาพิษกันนะอุ๊ย อ้าวแล้วครูไปไหน อะไรจะหัวเราะอะไรกันก็กระดาษเนี่ยมันทำให้ชุดฉันไม่เปื้อนยังไงล่ะ มาดูกันว่าครูแสนรวยคนนี้จะสอนวิชาอะไรต่อ เอาเลยจ้ะนักเรียนใส่แว่นตาเลย โอ้แม่เจ้ามีโฮโลแกรมด้วยเหรอเอาล่ะนักเรียนศึกษาไปนะจ๊ะครูขอไปดู Troom Troom Food สักหน่อย <laughs> ตลกจุงเบย เฮ้ยนี่เธอหนีเรียนกันเถอะ ครูคะครูคะหนูขอตอบค่ะครู หนูน่ะรู้วิธีการแก้สูตรตัวนี้ค่ะ โอ้ โอ้โหดีมาก ใครยังไม่ได้ตอบจ๊ะ นี่คุณครูคะช่วยตรวจข้อสอบให้ฉันหน่อยนะ คือถ้าเงินถึงก็ทำมานะ ถ้าเงินก็งานมาได้เลยมา อ๋อไม่ คนกำลังพักร้อนจะโทรมาอะไรตอนนี้เนี่ย ฮัลโหลมีอะไรไม่ทราบ ฉันจ่ายเงินไปแล้วก็ทำไม่ได้สิ มาดูสถานการณ์การมาสายของนักเรียนกันดีกว่า ถ้าเกิดว่าเข้าห้องครูจนแล้วจะเป็นอย่างไร ทั้งชั่วโมงนี้ก็ยืนฟังครูด่าไปเลยนะจ๊ะ ครูคะเหม็นแปลกจังเลย สวัสดีจ้ะนักเรียนใครมาสายก็อดได้เงินนะจ๊ะ มาวันนี้วันเกิดครู ใครเอาอะไรมาให้ครูมั่ง อ๋อไอโฟน 15เก่าไปไหม โอ้นี่ให้ครูเหรอเนี่ยดีจังเลยขอดูหน่อยนะ <laughs> อะไรอะแกล้งครูเหรอ เฮ้ยนักเรียนฉันโกรธแล้วนะ <laughs> สมน้ำหน้า <laughs> ตลกดีนะ นี่นายฉันขอลอกการบ้านหน่อยได้ปะ เฮ้ยลอกกันแบบนี้ได้ไงอ่ะ <laughs> ได้แล้วขอดูหน่อยเจ้ยครู นี่เธอฉันจะให้เธอติดศูนย์ไปเลยนะ สวยแล้ว วันนี้ฉันเหนื่อยจังเลย ไปคุมสอบให้หน่อยสิ อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมจะจัดการให้เองฮะผมน่ะมีคอนแทคเลนส์ที่สามารถมองเห็นได้ชัดเลยว่าใครโกงข้อสอบ เจอแล้วมาเนี่ยมา อะไรอ่ะขนมแล้วก็แผ่นโกงข้อสอบนี่เธอติดศูนย์ไปเลยนะ ไหนครูขอดูหน่อยโอ้สวยจังเลยได้เอนะจ๊ะ ว้าวแม่เจ้าสวยมากครูให้ A+ เลยนะลูกนะ นี่รอส เธอไม่ทำงานเหรอ ถ้าเกิดว่าไม่มีเงินซื้อสีแล้วก็ใช้ลูกอมแทนก็ได้ โอ้โหดีจัง อร่อยอ่ะ ไหนครูขอตรวจหน่อยโอ้ดีเอาเงินไปเลยจ้ะลูกเฮ้ยจริงเหรอคะ ฉันว่าอันนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เอาไป50 บาทไป ว้าวผลงานชั้นเอกเลยครูคะค่าสีมันแพงอ่ะต้องขอเพิ่มนะ <laughs> เอาอีกค่ะ อะไรถ้าอยากจะกินขนมแล้วก็ไปทำงานสิ ใครอยากซื้องานศิลปะต่อลูก วิธีไม่ให้โดนครูด่ากลางหน้าห้องก็คือเราจะต้องตั้งใจเรียนให้ดีแล้วก็อย่าจดนานด้วย เพราะว่าครูน่ะลบกระดาษแล้วเร็วโถครูคะหนูยังจดไม่ได้เลยสักบรรทัดเดียวอ่ะ เอาล่ะลองตอบข้อนี้สิลูก โอเคงั้นมาอธิบายให้มันง่ายขึ้นนะ ได้250ค่ะครู อะไรกันนะที่อยู่ในตู้ล็อกเกอร์ครู โอ้โหหนังสือเต็มไปหมดเลย แล้วครูคนรวยล่ะแหมล็อกเกอร์สแกนด้วยมือเลยล่ะคะโอ้โห มีหนังสืออ้าวไม่ใช่มีเงินเป็นฟ่อนเลย <laughs> มาแกล้งครูกัน นี่นักเรียนเข้ามาในห้องแล้วใช่ไหมคุณบริการตรวจดูสิ เกือบจะเคลียร์แล้วครับโอ้ เฮ้ยนี่พวกเธอจะบอกทำไมอ่ะ ช่วยด้วยช่วยด้วย <laughs> มาแกล้งครูดีกว่า เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ได้หมดฟรี เกือบจะได้ซื้อแล้วนะดีประหยัดตังค์ไปเลย เราจะมาดูการแข่งขันครูยอดนิยมใครชนะไปดูกันเลย นักเรียนวันนี้ครูขอติดโปสเตอร์ไว้ตรงนี้นะจ๊ะ แม่เหมือนจะมีอะไรขาดไปมะ <laughs> แบบนี้สิน่ารักออกถ่ายรูปกันหน่อยเย้ถ่ายรูปเลยอุ๊ยอะไรอยู่ข้างหลังโอ้นี่โปสเตอร์ของฉันเนี่ยนะ ไม่ <laughs> ส่วนฉันเองก็ต้องติดโปสเตอร์ไว้ตรงนี้ แม่สงสัยจะต้องเติมอะไรสักหน่อยเหรอ คุณนายครับผมไปจัดการเจ้าปากกามือบอแล้วนะครับ กลิ่นเงินนี่หอมจริงๆ <laughs> ตลกจุงเบยอะ แม่วันหลังก็อย่าทำเองนะ เป็นครูนะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะโดยเฉพาะคนที่สุ่มสามอย่างฉันเนี่ย นี่ใครก็ได้ช่วยครูหน่อยเซอ๋อฉันรู้แล้ว ขอยืมเก้าอี้หน่อย นี่ไงขีดเส้นตรงเลยใช่ไหม ครับตรงเลยอ่ะโอ้ยเจ็บไปหมดแล้วเนี่ยครูใช้เก้าอี้ผมทำไมล่ะเนี่ย ส่วนคนรวยอย่างครูก็จะต้องเขียนกระดาษด้วยทองยังไงล่ะจ๊ะโอ้ครูครับแสบตาโถแสงแค่นี้ทำเป็นบ่น ครูรู้แล้วว่าจะทำยังไงถ้าอย่างไงก็แจกแว่นตาฟรีไปเลย รู้แล้วถ้าเราเอาเทียนไขมาถูไว้กับกระดานชอล์กก็จะเขียนไม่ได้นั่นเองอ๋อกระดานเป็นอะไรอ่ะ นี่ใครทำเนี่ยบอกครูมาเลยนะ อะไรนะฉันเปล่า เฮ้ยนี่เธอจะเอาออกมาทำไมอ่ะ สวัสดีครับครูขอโทษนะมาสาย อ๋อไม่เป็นไรอยากจะเข้ามาก็เชิญเลย ไม่เอาแล้วจ้า ลำโพงเนี่ยซื้อมาจากตลาดนัดเชียวนะ ส่วนครูคนรวยก็สามารถทำได้ทุกอย่างเลยจ้ะขนาดเอาน้องหมามาด้วยก็ยังได้ อุ้ยน่ารักจังเบยขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ อะไรอ่ะ ก็นะยังไงก็โหวตครูด้วยนะเข้าใจไหม <laughs> น่ารักจังเบยอ่ะ เฮ้ยเบื่อจัง รู้แล้วเฮ้ยนี่เธอทำบ้าอะไรเนี่ย นี่แน่ <laughs> ตลกชะมัดเลย เฮ้ยระวังหน่อยแซ่ อ๋อนี่มันอะไรกันเนี่ยนักเรียนทุกคนหยุดเดี๋ยวนี้นะ อุ๊ยครูใหญ่ฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะ มาพบฉันที่ห้องเดียวนี้เลยนะ คุณครูคนรวยกำลังหลับอยู่เลย สงสัยจะปาร์ตี้หนักไปนะเมื่อคืนน่ะ ไม่มีใครทำร้ายคุณหนูได้ คือผมเปล่านะ อันนี้จ้ะ ครูให้ไปกากบาทได้เลยนะ นี่ครูเงินไม่มีซื้อลูกโลกเหรอ ยืมลูกบอลฉันไปแล้วก็ไม่คืนอ่ะ <laughs> โอ้ยตลกชะมัดเลยเนอะแต่ว่ายังเหลืออีกลูกอ้าวไปแล้วอ่ะ เอ๊ะประเทศไทยอยู่ตรงไหนกันนะในลูกโลกเนี้ย โอ้ยเคี้ยวหมากฝรั่งตั้งนานเบื่อจังเลย อะไรอะไร หรออยากจะเมาหมอยใช่ไหม นี่ทุกคนอย่าลืมโหวตครูนะจ๊ะ ดูสิจ้ะว่าครูน่ะไปปารีสเมื่อเดือนที่แล้ว
Wow!
โห สวยจังเลยค่ะ อะไรนะเธอบอกว่าอยากจะแก้เกรดอย่างนั้นเหรอ นายครูขอเช็คในคอมก่อนนะ ไม่ได้เธอติด F
Hmm.
อ๋อฉันรู้แล้วโหวตครูสิ นี่ไงเธอได้ A แล้วเนี่ย
Yes! Hmm. Oh.
แบบนี้ใครจะโหวตกันล่ะทิ้งไปเลยไป โอ้ดีจังเลยจ้ะเน็ก อ้าวแบตหมดซะแล้วอ่ะ นะเดี๋ยววันหลังครูค่อยให้เกรดก็แล้วกันน่ะ ฉันรู้สึกหิวน้ำจังเลยอ่ะ เอ้ยกินน้ำดีกว่านะ ฮะนี่มันอะไรอ่ะ น้ำล้างกระดานเหรอ โอ้ยครูเขาก็ติดป้ายมาตั้งนานแล้วไหม เฮ้ย เอาเลยจ้ะนักเรียนมานี่ครูมีเซอร์ไพรส์ หนักจังเลยนะ ขอบคุณนะคะคุณบริการ ยังไงก็อย่าลืมโหวตครูด้วย ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ นี่เดี๋ยวก่อน ครูขอถ่ายรูปก่อนสิ ปากกาครูหมึกหมดน่ะ โถ่เฮ้ยอันนี้ก็ใช้ไม่ได้ อ่ะใช้ซอสไปก่อนนะหนูนะนี่ไง อร่อยดีจริงๆ เอาเลยจ้ะนักเรียนทุกคนเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะมีการโหวตแล้วนะจ๊ะ ยังไงก็กินให้เต็มที่เลยนะหนู อ้าวครูบอกให้กินแล้วมากินสิ โอ้โหของฟรีอร่อยแน่เลย อร่อยจัด นี่นั่นมันเสียงอะไรอ่ะ คือฉันไม่ใช่ครูเป็นนักเรียนต่างหากแหละโทษดีฉันไปแล้วนะหรอนี่มันอะไรกันน่ะ นี่ หุบปากได้แล้ว โอ้ยครูคะไม่เคยได้ยินเสียงอะไรโหดแบบนี้เลยอ่ะ อ่านตรงนี้เลยนะจ๊ะ โอ้ยเลเซอร์นี่นะชอบจุงอ่ะ เหรอ เฮ้ยคนกาตลกจังเลย เมื่อกี้อะไรนะบนกระดาน <laughs> ตลกจริงๆโอ้ยนี่มันคนหรือว่าแมวกันละเนี่ยเล่นเลเซอร์ด้วยฉันว่าครูน่ะแปลกไปไหมเธอว่า และตอนนี้ก็ได้เวลาของการโหวตกันแล้วโอ้ยเมื่อไหร่ครูสองคนนี้จะเลิกทะเลาะกันสักที ไงจ๊ะเด็กๆ โอ้โหเจ๋งจังเลย ได้ค่ะครู และในค่ำคืนนี้ผมก็จะขอประกาศว่าใครจะได้เป็นครูดีเด่นแห่งปีครับใครจะเป็นผู้ชนะและผู้ชนะก็คือครูเบตตี้ ครูเบตตี้ชนะเหรอ?